เอามาแล้วลิงมันกดใส่กาโต้กดใส่เทพเจ้ากาโต้ได้ไง
好的，那双方在
กาโต้เป็นคนเล่นลิงเดือดมาก
这边其实
ปกติไม่ค่อยมีทีมอื่นเล่นนะจริงๆอ่ะ
不能把
ตอนนี้แฟดแม่งกดลิงใส่
要分了比赛由ONE
กาโต้บอกฉุนเลยกดเซฟิตแม่งเลย
ONE 已经来到听牌局的两点积分了。
ภาษาชาวบ้านมาเกมต่อ <laughs> อยากเห็นซัมเมอร์มันกับแคมป์ยังคะ
把
ยังนะยังไม่ถึงกันนะ
闪电狼的阵容选择
น่าใกล้ทยอยกันมาละ
进攻型。
สวัสดีหกสิบห้าคนดูนะสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ
住哦。
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อยากถามอะไรถามได้นะ ตึมตึมตึม
三人线的话，这个苏的一个狙杀，然后这个搭配娃娃的
วันทีมมีสองคน
快一点。
对，
มุกไอเมื่อก่อนเล่นกลางมาก่อน
机会被拿到吗？
ทูเล่นป่าก่อนย้ายเล่นซับ
哦，这边最后西西成功的
คืออะไรเหรอ
到这个小野怪了。
อ่านแล้วพี่งง <laughs> ขอโทษดิ
这样这一场
พี่เป็นคนเข้าใจอะไรยากมาก
都是凯撒边开局的，
是。
四等的时候碰撞上，悟空可能还是少一点。
นี่ไงช้อนตะแกรงมาเนี่ย
碰撞，但是前期
ช้อนได้
非常的强势的
ได้มาจ้า <laughs> มาจ้าแม่งซับเทนเลือดคืน
哇，ONE 所有人的
น่ารำคาญที่ไป
突然之间来到了将近
จะถามว่าทำไมพี่นิกถึงชอบนอกใจพี่นิชาฮะ
都跑了下来，
ไม่เป็นความจริงนะทุกคน
击走
พี่จะบอกให้นะที่นี้
是，
三亮直接
คุณถามอะไรกันเนี่ยมันก็ยาก
往后这个
มันไม่เป็นความจริง
刚刚拉维尔是没有来的，
พี่จะประกาศไว้นะที่นี้เลย
这边血量是被点到。
วันหนึ่งถามจะเวลาไหนไปนอกใจเอา
还好的是
ดูคลิปย้อนเนี่ยก็เห็นว่าขึ้น
消掉，
stream เลย
也没掉落。
ดูดูนอก stream ก็ต้องนั่งดูดูดู
这边如果有
ใช้เวลาไหนไปทำอย่างอื่น
还有办法打。
对，整个节奏河道还是由 ONE Team 掌握住的哦。
คุณก็เป็นตุเป็นตะกันไปเรื่อย
目前游戏时间两接近两分钟哦，这个魔龙这个苏哈要怎么
ยิงไม่เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรตัววัดดวง
拉掉？
ถ้าเกิดคุณไม่ชี้ถึงต่อให้โอกาสชี้คุณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดจังหวะสำคัญแล้วคุณไม่ชี้อ่ะแม่งก็
是没什么本钱。
หยาบจัด
卡托
我要进喽！
这个苏哈
ดูดิเหี้ยโดดดีดตัวเข้ามาชี้เฉยเลยไอ้ดีดตัวเข้ามาหวดเฉยเลย
开滑有没有机会滑起来？
เอาจัดเอาเหี้ย คนเปิดมันไม่ตาย
Heroes
เพื่อนตายแทน
技能成功控制住，但是被击了三
เอ้า เรียบร้อยชี้อยู่
朵花嘛，没有接出来，
ชี้อยู่ครับตอนนี้เอา
拿到了首杀，自己的血量有点残，但是
บินบินบินล่วงเอาลิงแตกเลย
到了后方
ทีคำตอบหนักแน่นมากอะ
直接带走没有问题。但是在青蛙的部分，下半部是被夹得非常非常的惨哦，
เฮียแครี่โดนโถมป้อมแล้วไอ้เหี้ย
而且连卡在塔下
โดนลุมเยในป้อมแล้ว
下来了，那俊孝的阿伦头，往下路两个人都倒了，这边的话，西西往前做进攻，但是伤害不足以带走俊孝，可惜了。
刚才在中路那边发生碰撞的时候，万定这边是也是默默的三个人拿下一条魔龙了。
对。
แล้วเกตลิงส่วนใหญ่เขาจะออกแบบยังไม่ขึ้นดักฟาร์มนะเขาจะขึ้น
对闪电狼来说，
对，
แค่ก้านทิ้งไว้แล้วไปออกไอเทมคีก่อน
还是我拿到头了。我觉得
是。
往好处想也是加
แล้วส่วนใหญ่เขาจะใส่
这边穿越速度，因为悟空真的到
ลัมเพจกันอะ แต่แล้วแต่คนอะบางคนก็ใส่โทนด้วย
有点麻烦，
没错。
บวกคีเม็ดม่วงอะ
损伤真的太高了。
คีมันจะแรงมากเลยถ้าเกิดฟุกคีนะ
加上这角色的伤害来源又是来自于普攻，
ตอนนั้นเกม
是很有机会直接把拉维秒掉的。
เลี้ยงแมว
对，拉维的技能是没办法。
กับ ยังไงให้ไม่ตีกันคืออะไรหรอ
哦，踩了一个草丛里面，
หมายถึงอะไรน้องกอยะ
把俊孝的幽影漫步给逼了出来。这前中期我觉得
ยาสูจะโดนอันติแล้ววิวเนี่ย
相当的重要，
ปิ้วชัวร์เลย
能不能
ปิ้วนี่นี่มันจะบีบเข้ากำแพงเพื่อที่จะมุมแบบอันติง่ายสุดเวลาเวลาเล่นลาวิวอ่ะ
关键是
จะบีบเข้ากำแพงแล้วมันยิงไปแนวตรงแบบ
目前
ยาสูจะขยับได้แค่บนอ่ะนึกออกปะ
就是在闪电狼这边中辅的视野都拆了。
ขยับซ้ายขวาไม่ได้
是的，
วิธีการบีบ skill มันเล่นพวกเล่นแก๊กอะไรเงี้ยนั่นแหละใช้ได้หมดเลย
开电，好电一下，这边大概一成至两成的血量，俊孝直接被电出来。
เทคนิคเนี้ย
哎呦，这边卡多跑来卡视野喽。
是的，但有被察觉到哦，
对，
稍微绕了一下。
有被哨音给照到。
เลี้ยงแมวยังไงไม่ให้ตีกัน
要开始用幽影漫步进场，这边的话，往这个地狱面踩，搭配的暗琼福星，但是中
มันก็ไม่เห็นตีกันนะเอาจริงอ่ะ มีแผนเด็ดไหมครับอาทิตย์หน้า คิดไว้อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะเด็ดพอป่ะ
个这个凝霜躲掉了哦。这边娃娃想
เอาให้ชนะก่อนตอนนี้
天上得了没有问题，
ยกอาร์โอ้เหี้ยซื้อสองอันติ
最后没有办法，这边西西血量也
เคาน์เตอร์เลยใช่ไหม
完。
เนี่ยแค่แข่งกันเดียวนี่มันเคาน์เตอร์ทีได้ได้ค่าด้วยเนี่ย
招。
บุบบับบุบบับ
如果没交应该就中了。
อุ้ยเกือบตาย
但这一波的进攻好像
ถ้าโรเลออนไม่เข้ามาสต็อปให้นี่แตกเลย
要被反
สนใจแถว
推塔。
คุย
塔是一定中，
ใจกลางลาวไหม
而且
เป็นอะไรกันทำไมเห็นพิมพ์บ่อยอย่างเลยมันก็มีตั้งนานแล้วไม่เหรอ
等一下等一下靠上去整理他那波兵线。
นี่ไงจิตสัมผัส
哇，整个节奏
ใครเขาเล่นเลนกลางมาก่อนย้ายมาเลนกรส่วนยุนอ๋อนะพี่รู้อยู่ครับผมขอบคุณมากครับผมคิดพันสำหรับข้อมูลนะ
呃出现也是由One 掌握。
是这边 One Team 把他们的血，呃，把闪电狼这边的血量消耗太多了，
对。
那闪电狼这边也来不及，
มันดีนะการที่แบบว่าผู้เล่นเล่นตำแหน่งมา
花了太多钱在
ก่อนมาด้วย
嗯，
มันจะลงประมาณว่าคุณก็จะรู้จุดบอด
塔都掉。
ตำแหน่งนั้นอะไรเงี้ย
这波的key player 我觉得是卡尔，
หรือว่าข้อดีหรือว่าจุดยืนของตำแหน่งนั้น
他刚那个凝霜躲掉了地狱雷鸣，躲掉了暗琼福星，
มันดีอ่ะ เหมือนคุณเก่งขึ้นหลายด้านอะไรประมาณนั้น
他是关键，躲掉太多关键招了，
ตอนนี้จูนตีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
那等于说这个团战开打的时候，闪电狼就倒就就少了两个，
อืม พูดแล้วก็เหนื่อยใจ
是。
ไม่บอกแล้วกัน
然后呢，就是被一个凝霜瓦解，然后呃，One Team 成员就是扭头，哎，你两个到底没有，
แต่ว่าจะพยายามให้ได้มากที่สุดอะเท่าที่เรามีเวลา
我们是不是可以追击啊？然后就往前给他追到底，虽然也没有带走人头，但是
เบียบขวาส่งแล้วบีบเอาซ้ายเนี่ยผมเล่นไหม
转中稍微都有点优势。
วับ
安全福星
哎呦，
วิ่งวิ่งวิ่งวงแตก
丢来啊，对，哎，地狱
เฮ้ยโดดลิงเห่าจริงกระโต
踩到了身上，但是这个踩稍微有点危险哦。
กระโตเป็นคนที่เห่ามาก
再继续做追击，
เล่น
对，
而且悟空的经济现在三点四 K。
เล่นแบบนักเลง
先特别是大概六百块钱。
นี่ไงลิงไปโดนลุมสกรรมแล้วทางขวา
哇，这边的话，西西是直接被萨迦上，
ปุบปับปุบปับล่วง
这是一个呃萨迦对上洛里昂的，算是有点康特位哦。
哎呦，下路这边
แล้วแบบเพิ่งมีคีย์อ่ะมันต้องใช้ของเยอะมากลิง
击杀了。
Hakke 那个位置我觉得是有点皮啊，
是，
他那个尸体的位置，我觉得应该是皮一点的，应该是有有皮啊。
<laughs>
เห็นบอกไอ้เฮียกูโดน
<laughs> 好，这个兵线进来，这轮应该是能够守住没问题的。
โดนลุมเนี่ย เวลแปดเวลเก้าเฮียตัวเฟรนเวลเจ็ดอยู่เลย
这感觉呃，Hakke 在前中期就蛮皮的，因为在前期河道中路河道那边的碰撞，我觉得都是可以避免拉掉的。但是他
อืม อืม
对，
感觉就是想会想要敲人家几下再一拉掉。
<laughs> 对。然后青蛙刚刚那个大地球牢有放在有放出来哦，但是没有爆到，
ยกตัวอย่างเช่นเตเต้
要稍微记一下他的大招的时间。
ก็เล่น offlane มาก่อนค่อยไปเล่น carry อ๋อหมายถึงอีเลสเหรอใช่ไหม
在来到六分半钟，经济领先是由 One
เตเต้เนี่ย
握住大概一千块钱左右。
ได้แผนแบบจนคู่แข่งปวดหัวอะพี่ <laughs> บางอย่างมันก็ต้องแบบ
开华这时候的Heroes 哎，
ก่อนเราถามว่าทำได้มันก็ได้อะแต่ว่าเราต้องให้เด็กเข้าใจด้วยนึกออกปะ
掉了，
这是预判，
ถ้าเด็กเราไม่เข้าใจมันก็ลำบาก
预判，预判他会走位，
是，
但 Heroes 也预判说你会预判我预判走位，
所以我干脆就不要走位。
对，我预判你的预判，我的预判，所以我就以不动，我们是不是
<laughs>
<laughs> 这个推理合理吧？
合理合理合理。
好，这边下半上半部的一个进攻哦，
ไดสดไดสด
呃，血量啊残了，那边往前一个踩，啊，但是加特藏了非常多的塔的伤害，最后是倒了下来，那
โอ้โห มึง เหมือนมึงแบบตายกดเกิดแม่งเลย
出来，那上半部防御塔有拆掉，但能不能走掉又是另外一回事了。小青蛙被留在前方，那是倒下来了。那在后方的狗哥也是被逼出了凝霜，再一个地面踩，但是空掉了。那么在下半部的话呢，Heroes 是成功击杀掉了伦伦，这是一个好消息。
มันเล่นมันก็ยังนำเลยขนาดมันใช้ลิง
但这个防守似乎是有点难守的哦。
แล้วก็ลิงก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเพื่อนที่เหลือก็ทำเกมไป
这边的话，凯拉一个脱险，把位置拉开了。那哈基在这里也是悄悄的来到这个战场当中做一个埋伏。
น่าหงุดหงิดนะเวลาเล่นอย่างเงี้ย ขี่ได้บำลังอะ
那下路有没有机会让 Heroes 点掉呢？
这应该可以点也没问题了。这波打的还算可以，上半部守住，下半部 Heroes 打出破口，做了一个击杀，也拆掉这座防御塔。
是，对，有拿到塔哦。
来，这个俊孝是不是皮了？没事，他有皮的。
นี่งัดไปเดี๋ย ค่ายากนะมาจ้าน่ารำคาญแบบต้องซื้ออันตีมันก่อนตลอดเลย
对，他是玩家，所以
หงุดหงิดเหมือนกันเวลาจะเล่นแล้วเจอซาต้าเอ้ยมาจ้า
限制走位，可能
แล้วแบบซาต้าแม่งเกลียดมาจ้าจัด
会有人跳出来。
คือแบบบินไปบินไปแม่งอันตีหลบบินไปอันตีหลบอย่างเงี้ยน่ารำคาญมาก
打的这样子，感觉在节奏上现在还是闪电好像比较有。
อาทิตย์หน้าเจอทีมไหนครับแล้วพี่คิดว่าฝั่งตรงข้ามโหดป่ะ
哎，下路
อืม
下路发生
อาทิตย์นี้เจอ
但我们看到一个小框框
อีอารีนาแล้วก็ เบคอน
拉掉，拉掉。
ถามว่าโหดไหมจริงในโปรลีกมันก็โหดทุกทีมอะเราไม่ประมาทอะเป็นดีที่สุด
哇，悟空现在在这时间点，感觉瞬间伤害应该也起来了。
<laughs> 但是他能够敲的目标好像就呃洛里昂跟拉维尔。
是。
那拉维尔的神威，然后洛里昂其实他的呃如果跟他近身打的话，他的二技能开起来，他的回血量其实我觉得对于悟空来说其实也不是那么好受。哦，这边的话大家上天了，安全福星是空掉了，往前再电，
อื้อหือเกือบแตก
但是娃娃最后的血没有倒下来，反而是西西倒下来了。这边悟空往前敲哦，劝退了青蛙跟Heroes 进攻的
แต่ถ้ายิงเมื่อกี้ถ้าเกิดทางฝั่งรู้เมื่อกี้ถ้าไฟเมื่อกี้ฝืนเอาซาต้า
狗哥进攻的路线。
ตายหมดแน่ทั้งทีมเลยเมื่อกี้สองตัวที่จะฝืนเอาอะ
这个渐渐的主动权
เพราะถ้าฝืนเอาเมื่อไหร่ปุ๊บออกไม่ได้แน่
向转移了，而且经济的领先是站在 One Team 这边。
ช็อตเมื่อกี้นะ
是。他应该是压不掉了。
รูปแผนเด็ดอาทิตย์หน้าอยู่นะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
是可以清掉的。娃娃上天做。
จะพยายามให้ได้มากที่สุดนะ
悟空现在卡在一个很刁钻的位置。
我有一次敲两个，再一
哇哦！
เพราะทีนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาให้ใช้ไอ้
份把狗哥带走，这是一个单杀，而且是一打二的单杀。那这边的话，青蛙
ไอ้อ้อยอะไรแล้วด้วย
一，
นี่ไงลิงมาแล้ว
然后double kill，暗穷福星没有扶到，往前
คีสองชิ้นแล้วเนี่ยกำลังขึ้นจะเกาะ
受到控制跟伤害。
距离不够。哇，刚才看小地图那边，我看到哈基绕到那边，我就知道那边要出代志。
มันทีมเอาใครกับยุนเข้ามาทำให้ทีมเล่นได้กว่าเดิมใช่
可是悟空就是要常
บางครั้งมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
呃比较难让人捉摸到的进攻。
ตัวผู้เล่น แต่ในทางกลับกันบางครั้งก็ต้องให้เวลา
是，这个对面的外塔也没有办法守。刚刚加成是把敌人
ในแต่ละชุดผู้เล่นด้วย เพราะไม่ได้การันตีเสมอไปไงว่าเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นอะไรประมาณนั้น
往草丛里面做试探。
ยากเหมือนกันนะการจะเปลี่ยนใครสักคน
踩一个，踩在俊孝身上，那他原地漫步，
เดี๋ยวผลออกมาจะดีอ่ะมันยากเหมือนกัน
完全不怕。
其实刚才看到血量的掉落，血量没有掉多少，感觉不开也没事。
啊，对，他感觉也是可以走着就出去了。哦，就
对。
เฮ้ยฟิกใส่เลยนะเหี้ยก็เดือด
往前，丢到的是西西，那伦伦把西西给带走，带去了，一关关到两个人还算不错，但是就是没有关到这个哈基，反而哈基再次的再把这个狗哥给带走了。好，青蛙
ดูลิงลิงหวด ยศมีใครมาเสริมทัพบ้างครับไม่มีนะครับผมน่าจะไม่มีนะเพราะมันหมดเวลาละ
到了三名成员，这个时间点来到了十分五十一秒，
卡头在等哦，
หมดหรือยังวะ น่าจะหมดแล้วนะ
看到卡托。
ถ้าพี่จะไม่ผิดนะ
他必须要快点走，因为现在这边三名成员包过来了。
哎呀，还是踩一个大招在辅助的马甲身上，那这样子有点尴尬了，应该是会被留住。
对，应该是被留住了。
往回再踩一个，但是可呃踩的话呢，还是有一个脱险，做一个长距离位移，
อืม แต่ตัวมันล็อกชิวด้วยเมื่อกี้
甚至是
ใช่ปะ
他呃三名成员
อ๋อมีอยู่แล้ว
还是有一个脱险，做一个长距离位移，甚至是他现在队友还有三名成员在他的身边保护他。
สวัสดีทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคนที่เข้ามาใหม่
那应该是会被连线直接推掉。
对，
嗯，最后一次，这个也是最后一次做布也开完了，
也还好，因为十一分半钟了。
ทยอยเริ่มเด็กๆเริ่มทยอยกันมานะ
再不开也没机会了。
对，没错。
所以刚才应该是想说尝试利用那个周布去打一个破口。
是的，大地球都关了，这一个关键资讯，青蛙没有大地球了，那是不是要
อืม ที่ยังมันเข้าจัดลิง
跟他给回来吗？
哈基现在
นี่ไปฆ่าไอ้เขาเรียกอะไร
大家选择直接上天，哇，这个一打有一点凶哦。
ไปฆ่าฉี่นี่มีโอกาสโดนสวนมากนะเอาจริง คิดว่าซ้อมทีมวันนี้จะด่าเด็กๆไหมครับ <laughs> ด่าทุกวันน่ะ ไม่มีวันไหนไม่ด่า
我以为他会在这个塔外左右，往这边的话往前踩一个地面，娃娃的血量非常惨，最后是被卡豆带走。
แต่มันก็จำเป็นอ่ะ คือสิ่งที่จำเป็น ซัมเมอร์
这走不掉了。
ไปแล้วไปใจในช็อตสำคัญ
那这娃娃刚刚踢了一下哦，
ได้ไม่ดีพอประมาณนั้น
还在复活的冷却当中。
小青在下路
อ่ามีเซอร์ไพรส์นะวันเสาร์นี้
赢线，
พี่เต๋าเอากล้องหน่อยพี่ พี่เต๋าพาแมวไปกินหญ้านะทุกคน
凯撒的的蹲点了。
เต๋ารักแมวพอซัมเมอร์มาปุ๊บนี่คือประคบประหงมหมดเลย
我来看一下这边西西稍微的做一些消耗。
การโดนด่าคือการเรียนรู้ใช่ไหมสำหรับพี่นิกอืมมันไม่เหมือนกันนะจริงๆอ่ะพี่เคย
大，游戏时间十二分三十
ถามว่า มันมีมีด่าสองแบบอ่ะคือด่าเพราะเราอยากจะสอนกับด่าเพราะเราใส่อารมณ์นึกออกปะ
整分都对他有益哦。
ประมาณนั้นอะ
而且悟空在那个草丛，
ซึ่งถามว่าการสอนโอพี่มันเป็นสไตล์เนี่ย
在上路草丛蹲了一段时间了。
对，
คือแบบเราใช้คำที่มันแรงก็จริงอ่ะแต่คือแบบ
起手开起来的伦伦，你想要干嘛？
ถ้าแค่นี้มึงยังรับไม่ได้อ่ะ
没事没事，
มันก็ยากเหมือนกันนะที่มึงจะไปต่อได้นึกออกปะ
切开。
直接开了起来，眼睛开起来。
คือคุณต้องรับแรงกดดันมากกว่านี้อีก ในทางกลับกันคุณโดนด่าแค่นี้คุณยังทนไม่ไหวอะอะไรประมาณเนี้ย
呃，这边好的一双有命中，往前，哇哇哇，直接用大招拉大力刷，关关到了娃娃，关键
ในมุมมองพี่นะ ดูทีมไทยหน่อยพี่อยากให้พี่วิเคราะห์ครับ
这边安全 弧
Oh my god！
จริงๆทีมไทยเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยอยากจะดู
起来，直接开电电死了娃娃。
พอวิเคราะห์แล้วก็มีปัญหานึกออกปะ
这边的话，连西西交出自己的瞬移位
แต่เดี๋ยวก็ทีมโน้นทีมโน้นมีปัญหาตลอด
是到一个安全位置，这边还想要进场，但是没有机会。
แต่ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่
方头的血量比较惨一点点，但是 Heroes 赶来救驾了。这边要小心哈基的
ซัมเมอร์มาถึงแคมป์นะ
但是呢，这边
แล้วก็เหลือสองหน่อที่ยังมาไม่ถึง
这一个战回来意识相当的不错，都知道哈基要在哪里做进场。
ไอ้สามหน่อนะ บูมันเด็กดื้อแต่แปลกบูชอบเรียกแต่พี่เต๋า
那下半部的外塔的二塔呢是被兵线给拆掉，
พี่เต๋าเป็นคนเดียวไงที่แบบ
虽然说Heroes 倒下，
จะไม่ด่ามัน
但是这整波打起来
是赚的，
<laughs>
是赚，
บอกว่าหาไม้มาด้วย
真的是赚，而且说实在，刚才也没办法继续打，
ใครผิดตรงไหนตีแค่นั้น
他量已经
没我了，
对没有了。
ยังไม่ตีนะ
对。
การตีไปมันไม่ได้ช่วยอะไร
啊，这就是有先把兵线整理好，再来穿
哎，这边西西，
ไอ้
哇，直接被
ยีลิงฮีหลังแอน
掉，
融掉了。
瞬间伤害非常的高，
对，
แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
因为毕竟他王者都掏出来了，
是
圣剑、飓风、天丛云、王者。
这个这个悟空就是会在整张地图上面给予一些无形的压力啊。
真的，他不是那么像蝙蝠侠、奎伦这种，他还有特效会去显示，没有那么好去掌握到他位置。
比
พอซ่าทำยังครับวันนี้
他只要蹲点蹲得够好，
พอซ่าเขาไม่
他就可以透过一点
ได้เสพยาเสพติดนะทุกคน
加速上去敲你。
พี่จะบอกให้เนี่ยเรื่องจริงจังเลย
那在这个凯撒呢，是训练的由
มันดูดแค่บุหรี่เหล้ามันยังไม่กินเลย
拿了下来哦。
ตีบูอ่ะมันดื้อไฟแรง
目前
ๆตีไปมันกลัวมันจะเอ๋อกว่าเดิมเลย
七千块钱，不知不觉哦，就就
ตอนเอ๋อกว่าเดิมนี่ลำบากอะ
一两千、两三千、三四千，到现在七千块钱。
是，现在就看有没有办法带着拉维尔出去打架。
拉维尔十四等，
感觉经济量应该也还不错。
大地球狼没了。
กดดันหนักจริงๆตี
天空巨龙释放在了下半部，
สิบห้าทีมังกรใหญ่ขึ้นละ
来到了十五分钟，那要争夺深渊喽。
แล้วใส่หูฟังทุกคนเจ็บหูอะรู้สึกว่า
哦，往前点，点到了加藤，加藤的血量不太健康，青蛙血量更不健康。
เนี่ยพี่สตรีมสองชั่วโมงใส่หูฟังเจ็บมากเลย
哇，感觉不用吃深渊，这边娃娃也是一样哦，五段上天把伤害全部打出来。
หรือแบบไม่ค่อยอยากจะใส่โอ้โหขี้ยบิน บินยัดสดๆ
希洛斯这边被蹲到了，瞬移交出来，最后一下狙杀没有
เถียงเก่งมากเถียงลูกค้า
哇，差一点！
命中，但是哈基补足最后伤害已经来到接近
เดี๋ยวหาว่าพี่รังแกบูนี่
人的境界，好像不用吃深渊就要 end game
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะ
吗？
สวัสดีห้าสิบสามคนดูนะทุกคน
输电塔可能还是有难度啦，因为毕竟
สวัสดีทุกคนเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคน
大家知道小小大地球岛的包。
กินข้าวด้วยนะเที่ยงครึ่งแล้ว
哦，顺翻翻到了伦伦，但是
นี่ไงล่วง
掉了大球，关到两个人，安琼福
โผล่ขึ้นมาหืมทำเป็นเป็ดจัด
到的是前方战场的娃娃，但是不敢再做后续进。
เนี่ยมีมาจ้าคอยเข้าไปค้ำอ่ะแล้วแผงหลังมันยืนไม่ได้
现在
มันต้องถอยเองเนอะปะ
哦，再
น่ารำคาญมากนะเอาจริง
抑制两边成员就有机会瞬间 end game。
มาจ้าเวลาซ้อมทีมซ้อมกับทีมไทยหรือต่างชาติครับ มันก็ผสมกันไปนะ
中路的高地塔是
แล้วแต่วัน
掉，
มันก็ผสมวนไปอยู่อย่างเงี้ย
持续的往前飞。
บางครั้งก็ซ้อมกับตัวนอกบ้างอะไรเงี้ย
这个洛里昂要清兵的能力，后续的话兵线进来，娃娃想要上天把狗哥带走吗？这边安全福星扶到了娃娃带走人头没有问题，
นอกโปรลีกอะไรเงี้ย อื้อหือ ตุ้มตุ้มตุ้มที่ลิงโคตรโหดตอนนี้
但是万天还有其他四名成员兵线也进来了，
แต่พอมีของแม่ง
是没有办法守住的，恭喜万帝三
แอบ คอใครก็แตกเฮีย
再下一城，
น่ารำคาญจัด
拿到这一场比赛的大分啦！
ใครได้ไม่พีอะ
哇，那这样可是非常强势的角色，没错，
是，然后配合。
呃，比数是连着里差结束了这场。
โดนลิงเขาเอ๊ะปกติลิงไทยแล้วแปลกเขาจะใช้รองเท้าวิ่งด้วยวะแต่นี่เขาเขาใช้รองเท้าตีเร็ว นี่คือวิธีที่ถูก แล้วเขาจะไม่ใช้โอมิอาร์มเนอะเพราะว่าถ้าเทียบ damage แล้วมันไม่ได้แรงไงเขาใช้เป็นคีสองชิ้น มุลาดับแดงแล้วแต่เกิดแค่นั้น ประมาณนี้เกมคู่ต่อไปเลย